สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พบกับผมอาเซมกับช่อง AS Story นะครับ ก็รายการ Goldfish Story วันนี้นะครับ ก็จะมารีวิวนะครับ เครื่องให้อาหารปลานะที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมานะครับผมเป็นของ YEE ใช่ไหม <laughs> YEE นะเพื่อนๆ ก็ผมสั่งรุ่นนี้มานะครับ จะเป็นรุ่น YSQ 740 นะครับผม ซึ่งมันจะเป็นระบบแมนนวล ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้มันจะมีอยู่ 3-4 รุ่นนะเท่าที่ผมจำได้นะครับผมถ้าเป็นรุ่นเก่ากว่านี้มันจะเป็นรุ่น 730 นะครับตัวนั้นจะเป็นตัวเก่ามันจะมีโหมดแค่ 3 โหมดนะเท่าที่ผมจำได้แต่ตัวนี้จะมีประมาณ 4 โหมดนะ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบ ทั้งกดแมนนวลนะครับผมแล้วก็จะเป็นรุ่นท็อปอีกรุ่นหนึ่งเลยน่าจะเป็นตัว 750 นะ ราคาก็จะพุ่งไปอีกนิดหน่อยนะประมาณ100นิดร้อยนิดนิดประมาณ100นิดๆนะครับผม ก็ ตัวนี้ผมได้มาในราคา 400 กว่าบาทนะเพื่อนๆลองไปหา search ดูนะครับผมก็กดคูปองส่วนลดกดนู่นนี่ไปก็ราคาประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ ที่ซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยเพราะว่าผมจะ มีธุระไปต่างจังหวัด 5 วันนะแล้วก็ไม่มีใครคอยให้อาหารน้องๆนะครับผมก็เลยต้องซื้อเจ้าตัวนี้มานะครับผมเป็นเครื่องช่วยให้อาหารปลานะก็ไปดูหลากหลายรีวิวมาแล้วก็เลยตัดสินใจเอารุ่นนี้น่าจะโอเคกับเราสุดละไม่ต้องเอาเป็นแบบดิจิตอลตั้งเวลาอะไรขนาดนั้นหรอกนะเพราะว่าเราให้ อาหารปลาเนี่ยตามเวลาที่เรา ให้ประจำอยู่แล้วนะก็จะเป็นประมาณ8ชั่วโมงครั้งหนึ่งอะไรแบบประมาณนี้นะครับผมก็เลยสั่งรุ่นนี้มาดูนะมาลองใช้ดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะก็เดี๋ยวมาลองแกะกล่องนะตอนซื้อมาเนี่ยห่อมาดีมากเลยนะเพื่อนๆร้านนี้นะ คือแบบห่อมาหนานะครับแทบจะไม่มีรอยบุบของกล่องเลยนะครับผม เนี่ย ผมไปเช็คดูคร่าวๆมาแล้วฟังก์ชันของรุ่นนี้โอเคมากเลยนะโอเคไม่เสียเวลานะครับเรามาแกะกล่องดูนะครับผม ในกล่องนะครับผมก็จะมีเจ้าตัวเครื่องมาเลยนะ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องก่อน นี่ ตัวเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวล็อกกับขาของตู้นะครับผม นี่ก็จะเป็นโหมดนะการทำงานนะครับผม หน้าตาจะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูของในกล่องดีกว่านะ ในกล่องนะครับผมก็จะมีตัวสติกเกอร์ไว้แปะให้นะครับผมมีคู่มือข้างใน เดี๋ยวเรามาดูคู่มือก่อน อันนี้น่าจะเป็น ใบรับประกันของแท้หรือเปล่า โอเคเอาไว้นี่ก่อน ก็จะเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยนะคู่มือ ซึ่งผมก็ไม่น่าใช่คนจีนนะครับผม <laughs> น่าจะอ่านไม่ออกถ้าไม่แปล Google เอานะ ก็ การใช้งานมันไม่น่ายากมากนะเพื่อนๆเพราะว่า มัน ดูแล้วมันใช้งานง่ายกว่าที่คิดนะแล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์อันนี้แปะไว้นะครับน่าจะไว้ยึดติดกับไอตัว ของตู้ปลานะเก็บไว้ก่อน แล้วก็จะมีตัวถ่านแถมมาให้ ถ่านภาษาจีน ประมาณนี้แหละเพื่อนๆถ่าน อันนี้ถ่านผมจะไม่ใช้นะ ผมจะใช้ถ่านตัวนี้ดีกว่า น่าจะทนกว่ากันนะครับ ผมก็ทำการบ้านมาเลยว่ามันน่าจะให้ถ่านแบบประมาณนี้มาแน่นอน ก็เลยไปซื้อมาเตรียมไว้นะครับผม นี่ ใช้ตัวนี้น่าจะดีกว่า เอาตัวนั้นเก็บไว้ก่อนมาดูที่ตัวเครื่องนะครับผม ตัวเครื่องจะเป็นพลาสติกนะ ตรงให้อาหารปลาเนี่ยจะเป็นสีดำนะ ฝั่งนี้จะเป็นสีขาวติดโลโก้ไว้ชัดเจนนะครับ ยี่ห้อ ด้านข้างก็จะเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับผม มาดูในส่วนของ ตัวให้อาหารปลานะ ตัวนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือ เวลาเราเติมอาหารปลานะครับ ที่ผมตัดสินใจเลือกตัวนี้เลยนะ ยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นแบบว่าถอดออกมาหมดใช่ไหมเพื่อนๆ ทีนี้ตัวเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ต้องถอดตัวสีดำฝาครอบตัวนี้ออกมาหมดนะครับ มันจะถอดแค่ตัวนี้ เนี่ย เราดันออกปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่ ทางช่องตรงนี้เลย คือเราไม่ต้องไปแงะไปอะไรมันเลย คือเราเปิดช่องนี้ออกมาแล้วก็เทอาหารปลาใส่ได้เลยนะ แล้วก็การปรับปริมาณของปลาอาหารปลานะเพื่อนๆมาปรับตรงนี้นะครับ เนี่ยจะมีช่องเล็กตรงนี้ ปรับให้เยอะก็เปิดเยอะนะครับ ปรับให้น้อยก็เปิดน้อยนะ ของผมน่าจะให้ประมาณนี้มั้งเดี๋ยวค่อยไป ลองติดตั้งดูแล้วก็ลองใช้ดูนะซึ่งผมก็เพิ่งซื้อมาใช้ครั้งแรกนะ คือยังไม่มีประสบการณ์การใช้เครื่องให้อาหารปลาใดๆมาก่อนเลยนะเรามาลองด้วยกันเลยนะเพื่อนๆ ก็ ในส่วนของด้านหลังนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นตัวกด ให้ด้วยมือตัวเองนะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะมีโหมดการทำงานอยู่ 4 โหมด ถ้าเป็นตัว 730 น่าจะเป็น3 โหมดนะ น่าจะลบ โหมดนี้ออก น่าจะเหลือ 3 โหมดนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัว 740 นะ YSQ 740 ก็จะมีโหมดเพิ่ม 48 ชั่วโมงเข้ามาให้นะ สำหรับผมเนี่ยน่าจะใช้ตัวนี้นะครับผม 8 ชั่วโมงพอนะครับผม ก็ให้วันละ 3 มื้อนะครับผม แล้วก็ จะมีอะไรอีกล่ะ ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปลองติดตั้งดูนะครับ ว่าการติดตั้งเนี่ยมันจะยากมันจะง่ายไหมมันจะการติดตั้งเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะโอเคเพื่อนๆ แล้วไปลองติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนติดตั้งเดี๋ยวผมจะมาใส่อาหารปลาลงไปก่อนนะ เปิดตรงนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยปุ๊บเปิดตรงนี้ออกมานะครับ แล้วก็เอาอาหารปลาใส่ช่องนี้นะครับผม เดี๋ยวเลงลอง <laughs> เลง ช่วงนี้พูดติดติดขัดขัดมากเลยนะเพื่อนๆ ก็เทอาหารปลาใส่ช่องนี้นะครับ ของผมน่าจะใส่เต็มไว้เลยนะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย ผมจะให้อาหารด้วยตัวเองนะเพื่อนๆ ให้อาหารน้องเขาด้วยตัวเองเพราะว่าผมทำงานอยู่บ้านนะครับ ก็อยู่บ้านประจำอยู่แล้ว แล้วก็เรา เวลาให้อาหารด้วยตัวเองแบบมันดีอย่างหนึ่งคือเราได้สังเกตน้องๆนะครับว่า น้องเขามีพฤติกรรมอะไรที่เปลี่ยนไปไหมนะครับผมมีอะไรแปลกๆไปหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรอยู่ตามร่างกายมีอะไรผิดปกติไหมเราจะได้ สันนิษฐานได้ว่าน้องเขามีอาการป่วยหรืออาการอะไรไหมนะครับผมอีกอย่างก็คือชอบดูน้อง <laughs> นี่แหละและชอบดูปลานะครับเวลาปลาว่ายมากินกับเราก็ดูแฮปปี้ดีดูมีความสุขดีนะ ใส่ อาจจะใส่ไม่เต็มหรอกเพื่อนๆ เดี๋ยวจะลองใส่ประมาณนี้ดูก่อนนะครับผม จะลองใส่ประมาณนี้นะ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม เพราะว่าให้แต่ละทีก็ไม่ได้ให้เยอะนะครับเพราะว่ากลัวน้องท้องอืด น้องอืดก็อาจจะตุยก่อน <laughs> ซึ่ง ผมเคยแบบว่าให้น้องกินบ่อยเกินไปนะครับผมทีนี้น้องเขาเกิดอาการท้องอืดนะ ก้นน้องเขาจะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็จะเป็นซึมๆนะอันนี้ก็ควรระวังนะครับเพื่อนๆ ก็น้องได้กลับดาวไปแล้วนะครับโดยอาการท้องอืดก็รักษาไม่ทันนะครับก็มือใหม่นะครับพยายาม ดูไปเรื่อยๆนะพยายาม สังเกตอาการน้องให้บ่อยๆนะครับสังเกตอาการน้องทุกวันผมก็ ตั้งแต่นั้นมาผมก็เริ่มขนาดว่าผมคิดว่าผม เริ่มดูแลดีแล้วนะ แต่ก็ยังดูแลดีไม่พอต้องดูแลน้องให้มากกว่านี้นะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่ถ่านนะครับผม ช่องถ่านอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนี่ แล้วใส่ถ่านช่องนี้ก่อนนะครับ อ้าวหลุด โอเคครับก็ใส่ถ่านลงไปเลย ปั๊บ ปั๊บโอเค เดี๋ยวเราลองไปติดตั้งดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง ในส่วนของการติดตั้งนะครับผมจะติดตั้งอยู่ตรงข้างตู้ปลานะคือจะอยู่ชิดเลยนะครับผม ก็จะให้อาหารปลาตกลงตรงนี้นะครับท่อตรงนี้ก็จะพัดเศษอาหารลง ไปนะครับแถวกลางๆตู้แล้วก็ปลายตู้ด้วยนะมันอาหารมันจะได้กระจายทั่วนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลองกดดูก่อนนะ ว่ามันใช้ได้ไหมนะครับ โอเคเดี๋ยวลองให้แบบด้วยมือก่อน เริ่มหมุนแล้วครับ โอ้ เยอะไปนะครับผม น่าจะเยอะไปนะเพื่อนๆเดี๋ยวลองปรับให้มันน้อยๆลงดูนะครับ น่าจะช่องเดียวก็น่าจะพอนะเพราะว่ามันหมุนช้าอยู่นะเท่าที่ผมดู เนี่ย เยอะมากเลยนะครับเยอะเกินไปนะเดี๋ยวผมจะตักออกก่อนนะครับ อ้าวโอเคเพื่อนๆเมื่อกี้คือเปิดช่องเยอะไปนะเดี๋ยวผมจะลองเปิดแค่ช่องเดียวนะครับผม เนี่ยจะลองเปิดแค่แก๊กเดียวนะเนี่ยมันจะเป็นแก๊กเดียวอย่างนี้เพื่อน อันนี้ปิดหมดนะ อันนี้แก๊กเดียวเนี่ยเท่านี้เลย นะครับเนี่ยพอให้อาหารมันออกได้นะ คือเมื่อกี้เนี่ยเยอะไปจริงๆเดี๋ยวผมจะลองเมื่อกี้เรากดให้ด้วยมือเนาะเดี๋ยวรอบนี้เราจะกด ตัวเลข8นะครับ ให้มันตั้งเป็นโหมดไว้ เท่านี้พอดีนะครับผม เท่านี้กำลังพอดีนะครับผม เมื่อกี้คือแบบเยอะเยอะมาก <laughs> เยอะไปจริงๆนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเครื่องให้อาหารปลา เนี่ยถ้าผมกดเลข8ไว้เมื่อกี้ใช่ไหมคือเราจะปรับโหมดให้มันแบบให้อาหารครั้งละ8ชั่วโมงนะครับผม แล้วทีนี้เราก็ไม่ต้องพะวงแล้วเนี่ยมันจะมีไฟกระพริบอยู่ตรงนี้นะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมไฟกระพริบสีเขียวแน่ๆติดละ ถ้าเราตั้ง12ก็มันจะปรับโหมดเป็น12เองอัตโนมัตินะครับทีนี้เราก็หมดห่วงเรื่องการให้อาหารปลาแล้วระวังแค่ตรงนี้แหละครับ เนี่ยระวังแค่การให้อาหารปลาตรงนี้ของเรานะครับผม ถ้าเปิดเยอะไปเนี่ยมันจะเหมือนจะล้นเลยนะต้องกะให้พอดีพอดีนะเพื่อนๆโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วนะครับขอบคุณครับ